บ่ายวันนี้เราอยู่กันที่มักกะสันนะครับ มารอรถจาก จี เค ครับ เดินทางจาก บางซื่อไปที่ศรีราชาแล้วก็ไป รับรถจากมานะครับ รถจาก ซี เอส อาร์ ที่จอดรอซ่อมอยู่ที่ศรีราชา นานนานฮะ วันนี้ลากมาที่มักกะสัน ซึ่งเมื่อกี้ก็เห็นหัวรถจาก จี เค แล้วนะครับ ก็ <coughs> ยังยืนรออยู่นะครับ รออยู่ที่มักกะสัน ก็จะเป็นรถจาก ซี เอส อาร์ หลายคนบอกมันคืออะไรทำไมไม่ซ่อมไม่ ปรับปรุงสักที รถจาก ซี เอส อาร์ นะครับ เป็น รถจักรที่สั่งซื้อเข้ามา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สั่งเข้ามาเพื่อเอาไว้ทำขบวนรถสินค้าโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นรถจักรที่มีน้ำหนักกดเพลามากถึง ยี่สิบ ตันต่อเพลา ถ้าเป็น คิว เอส วาย นี่ สิบหก ตันต่อเพลา ทีนี้ก็เลยเอาไว้ลากรถสินค้าซึ่งลากได้ดีด้วยนะฮะ ตั้งแต่ที่รฟท.สั่งซื้อรถจาก จี อี เอ ล่าสุดนะครับ ตั้งแต่ปี สองห้าสามแปด ก็มาซื้ออีกทีหนึ่งก็ปี สองห้าห้าแปด นั่นก็คือ ยี่สิบ ปีผ่านไปถึงได้สั่งซื้อรถจักร ตัวรถจักรนั้นมีหมายเลขตั้งแต่ ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง จนถึง ห้าหนึ่งสองศูนย์ โมเดล เอส ดี เอ สาม เราก็ยืนรอกันอยู่ตรงนี้แหละครับ น้ำหนัก ขณะทำงานนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัน คือน้ำหนักตอนลากจูง ถือว่าเยอะเลยนะครับ มาแล้วนะครับ เราเห็นหัวรถจักรมาแล้ว ซี เอส อาร์ เอส ดี เอ สาม นะครับ งานหลักก็เป็น รถสินค้าที่มีขนาดหนัก แต่ก่อนก็ประจำอยู่ย่าน ไอ ซี ดี เยอะเลยนะครับ แล้วก็รถที่หนักๆก็อย่างเช่นขบวน ห้าห้าสาม ห้าห้าสี่ ซึ่งบรรทุกเกลือนะฮะไปยังชุมทางบัวใหญ่ ที่ ไอ ซี ดี นี่ก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็วิ่งไปหนองคายด้วยนะครับ เยอะฮะ แต่ปัจจุบันนี่จอดแน่นิ่งอยู่ที่ ศรีราชาครับ แล้วเหลือวิ่งทำขบวนอยู่ไม่กี่คัน เสียงเครื่องกั้นนะดังขึ้นแล้วนะครับ ตรงฝั่งประตูหนึ่ง ปัจจุบันก็ใช้หัวรถจาก คิว เอส วาย นะครับ เข้ามาช่วยทำ ขบวน ไม่งั้นนี่ไม่ได้ แต่ท่านไม่เชื่อนะ คิว เอส วาย จอดอยู่ข้างๆผมนี่ครับ จอดรอซ่อมอยู่ที่มักกะสัน หลายคันแล้ว มาแล้วครับหัวรถจาก จี อี เค อันนี้เป็นเจ้าตำรับเจ้าตำนาน เห็นในโซเชียลนะบอกโอ้รถใหม่สีใหม่จอดศรีราชาใหม่แต่ วิ่งไม่ได้นี่ก็ไม่ไหวนะครับสีใหม่อะไรใหม่ กำลังเข้ามักกะสันนะครับ เห็นหลังนิดหน่อยครับ ที เค นี่ก็สูงใช่ย่อย ที เค สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ให้ดู เค เอส วาย นะครับนี่จอดอยู่ข้างๆครับ จอดรอซ่อมบำรุงอยู่ หลายคันเลย เนี่ย เค เอส วาย ส่วน ซี เอส อาร์ นี่ก็รอซ่อมกันรอนานด้วย เห็นเขาบอกว่าสองปีสามปีเข้าแล้ว เครื่องกั้นกำลังจะลง เคลื่อนตัวแล้วครับ หมายเลขห้าหนึ่งหนึ่งสามนะฮะ รอดันกลับนะครับ นี่ก็หน้าดำนะครับ อันนี้สีใหม่ๆนะ คันที่รอซ่อมในสีใหม่หมดแล้ว คือทำทุกอย่างแล้วที่เหลือรอซ่อมนะสีเสือทำเรียบร้อย อันนี้ก็ยังวิ่งทำขบวนอยู่มั้ง ขมเหลายังดำๆอยู่เลย เราจะผ่านตรงนี้ครับประตูหนึ่ง มาแล้ว ส่งให้ถึงที่เลยนะครับ ปกติก็จะใช้ ดาเวนพอร์ตนะออกมารับ นี่ก็คันแรกของรุ่นเลยนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ เครื่องกั้นยังลงไม่หมดเลยนะครับ รถจาก จี เค สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะผ่านทางนะ ต่อไปลาก ซี เอส อาร์ มานะครับ จากศรีราชา